มันเป็นยังไงบ้างสำหรับการได้รับ ตำแหน่งนี้
โอ้ส่วนตัวผมเองอ่ะรู้สึกดีใจนะฮะแล้วก็ประทับใจมากๆเพราะอย่างที่สัมภาษณ์ไปบนเวทีผมเป็นคนที่ซักเองรีดเองใส่เองอยู่แล้วเนี่ยเวลาทำงานบ้านหรืออะไรพวกเนี้ยผมจะพิถีพิถันมากๆแล้วก็ช่างเลือกมากๆฮะ
ก็คือพ่อบ้านคนหนึ่ง
ใช่ครับ
สำหรับไมกี้ล่ะ
ผมเป็นคนที่ชอบน้ำหอมครับ ชอบแบบชอบเลยคลั่งไคล้น้ำหอม
เออ
เวลาซักผ้าก็จะปราณีตนิดนึง
หอมใช่ไหม
ชอบเลือกครับชอบเลือก
เป็นหนุ่มช่างเลือกแล้วก็ต้องกลิ่นก็ต้องดีด้วย
ใช่ครับ ต้องเป็น Fineline
ซึ่ง match กับ Fineline สุดๆกลิ่นไหนที่แบบชื่นชอบสุดสำหรับทั้งสองคน
ถูกต้องครับ
กลิ่นแบบไหน
ส่วนใหญ่จะเป็นกลิ่นพวกแบบกลิ่นดอกไม้หรือผลไม้อะไรแบบเนี้ยผมว่ารู้สึกว่ามันเหมาะกับเสื้อผ้ามากๆยิ่งเวลาแบบว่ามันติดทนเสื้อผ้าเราเนี่ยเวลามันส่งกลิ่นออกไปผมรู้สึกว่ามันหอมกำลังดี ครับ
ไอเกียรติ
ของผมมีความ fresh ครับ
อืม
fresh and clean
อ่า
สดชื่นสะอาด
ใช่ครับผมแต่เพิ่งอาบน้ำเสร็จ
<laughs> ก็คือใครมาดมเราก็คืออาบน้ำเสร็จแน่นอน
ถูก อาบน้ำวันละ10 รอบครับ
<laughs> อ่ะฝาก สำหรับ Fineline สำหรับพวกเราสองคนด้วย
ก็ฝากพวกเราสองคนไว้ด้วยนะครับ Friend of FineLine นะครับผมก็ยินดีมากๆเลยฮะยินดีที่จะส่งต่อความหอม ความสะอาด หอมติดทนนานให้กับทุกคนแล้วก็แฟนคลับของเราด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากพวกเราสองคนไว้ด้วยนะครับ
ครับผมก็พวกเราสองคนรู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็ดีใจมากๆครับผมที่ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ
อืม
Fineline ขอบคุณที่จัดงานดีๆแบบนี้ให้พวกเราได้มาเจอกับ แฟนคลับทุกๆคนให้มาเจอกับพี่ๆทุกๆคนที่น่ารักทุกคนขอบคุณมากๆครับผมเป็นเกียรติมากๆดีใจมากๆ
ขอบคุณมากๆครับ
ล่าสุดละครของเราเดินทางมาถึงใกล้แล้วนะพรชีวัน
พี่อย่าย้ำดิ
คุณสรุตนะ ทำไมอ่ะ
<laughs>
โดนย้ำทุกวันเลยว่าละครใกล้จะจบแล้วใกล้จะจบ
จะจบแล้ว
โอ้
แล้วรู้สึกยังไงบ้างก็ ใจหายมากๆเลยฮะมันแบบว่ามันเป็นอะไรที่ มันเร็วมากๆจริงๆมันรู้สึกเหมือนเพิ่งถ่ายเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เอง
ใช่
ครับผมก็รู้สึกใจหายครับแต่ก็ นะฮะเหลืออีก 2ตอนก็อยากจะให้แฟนๆทุกคนมาร่วมลุ้นกับเราว่าบทสรุปมันจะออกมาเป็นยังไงแล้วก็แบบว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยตัวละครของเราจะมีความสัมพันธ์ที่แบบว่าเป็นยังไงมากขึ้นหรืออะไร
แต่ก็ เออ มันจะก้าวกระโดดไหมเหลืออีก2 ตอนแล้วเนี่ย
ใช่มันจะก้าวกระโดดไหมหรือว่าจะขมเหมือนเดิม
ลุ้นเหลือเกิน
<laughs>
<laughs> ปัดตลอด
เที่ยว
แล้วก็ฝากน้องชายผมด้วยน้องชายผมอาทิตย์นี้ก็จะมาด้วยฮะ
ขอบคุณมากครับ
อ่า
ใช่ครับ
ซีนอาทิตย์นี้ก็น่าจะมีได้เห็นข่าวกันแล้ว
ใช่ครับผม
มีงานแต่ง
ก็จะได้เห็นแบบ teaser ไปกันบ้างแล้วครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไง
เออ
ครับ
เออ
ก็แบบเทวพรหมจุฑาเทพรวมตัวกัน the gang ก็แบบ สุดท้ายแล้วจริงๆครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเหล่านักแสดงคือทีมงานทุกคนเนี่ยตลอดการทำงานมาเต็มที่มากๆจริงเดินทางมาถึงแบบ
ครับ ครับ
EP แบบ2ตอนสุดท้าย
ใกล้ๆแล้ว
สองตอนสุดท้ายครับ15 16แล้ว
ก็เป็นซีนใหญ่ที่หลายคนรอคอยเนาะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่แบบว่า ห้าลิงจะมารวมตัวหกด้วยอ่ะ
ใช่มาดูกันครับว่า
กี่คู่นะ
ตั้งแต่ 10กว่าปีก่อน
เออ
ตั้งแต่สุภาพบุรุษจุฑาเทพมาคราวนี้ดวงใจเทวพรหมจะจบลงยังไงเป็นกำลังใจให้
เออ เออ
ครับ
กับพวกเราด้วยนะครับผม
ฝากด้วยครับ
ใจหาย ใจหายเหมือนกันเนาะ
ใจหายมากๆเลยฮะ
เออ
แล้วก็ล่าสุดเพิ่งมีคอนเสิร์ตไปที่แบบว่าส่งต่อ
ใช่
อืม
ส่งคืนตัวละครสู่นวนิยายก็แบบรู้สึกแบบ ใจหายมากๆเลย
บนเวทีแต่อุ้ยแต่คนก็เตรียมโชว์กันมาเต็มที่
เต็มที่แน่นอนนะเพราะว่าก็ผู้ใหญ่ในช่องกับพี่ๆผู้จัดทุกคนเขาก็บิ้วพวกเราแบบว่ามันเป็นแบบว่า
mission สุดท้ายปะเออ
โชว์สุดท้ายใช่ที่เราต้องเต็มที่กับคนดูมอบให้คนดูเราก็แบบว่าอยากให้น้องๆทุกคนเต็มที่กับงานอะไรเงี้ยเราก็ตั้งใจกันซ้อมมากๆเลย
เออไม่เกี่ยง เราเองก็พราวๆนะ
ก็เช่นกันครับผมเต็มที่ครับเต็มที่มากๆส่งคืนตัวละครเป็นครั้งสุดท้าย อยากจะแบบมอบอะไรสักอย่างหนึ่งในฐานะที่เป็นแบบ ในละครเราเป็นนักแสดงไปแล้วรอบนี้เราก็ลองเป็น performer ดูบ้างผมก็อาจจะอยากส่งความสุข
เออ
ให้กับทุกๆคนอีกครั้ง
แต่ในงานก็ไม่วายเนาะมีคนแบบว่า มีบางส่วนก็แอบนอยนะตอนแบบว่า เห็นกระแสบ้างไหมแบบว่า
ในช็อตอำลาค่ะ
ในช็อตอำลา
ต้องนอยอยู่แล้วครับเพราะว่าเราเป็นนักแสดงเองในโปรเจกต์นี้ยังรู้สึกนอยเลยว่ามันจะจบลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ฮะ
อ๋อ
เออ
ไม่ใช่ในมัน
มันมี
ในช็อตคอนเสิร์ตอะค่ะ
เออ
ที่เขาบอกว่าเป็นช็อตช่วงอำลา แล้วเขาเหมือนเดินเข้ามาหาศิลปินแล้วศิลปินอะเมินทั้งที่ซื้อบัตรมาแพงแต่ศิลปินกลับ
มี เออ
เอาจริงๆ
อ๋อ
อ่ะ
เอาจริงๆอันเนี้ย
อ่ะ ไมกี้
ภาพตัด
พวกเรานักแสดงทั้ง10คนจริงๆต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยคือจริงๆ
ต้องขอโทษด้วยครับ
เราวันนั้นอ่ะเอาจริงๆเราก็เตรียมโชว์กันมาเต็มที่แล้วมากๆก็ถ้าเกิดว่าเราพลาดใครไปหรือว่าเราส่งใจเราส่งความสุขไปได้ไม่ทั่วถึงยังไงก็
ครับผม
เออ
ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผมว่า
ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะ
พวกเราทั้งทีมงานทั้งนักแสดงทุกคนเต็มที่มากๆแล้วจริงๆ
งั้นก็อยากบอกเลยแฟนมาที่แบบอาจจะนอยบ้างอะไรเงี้ย
ผมก็อยากจะในฐานะที่วันนั้นผมก็เป็นคนที่แบบว่าไม่สม100%ด้วยที่ในฐานะที่นั่งวันนั้นตอนที่ไฮบายนะผมก็อยากจะฝากบอกแฟนๆด้วยทุกคนวันนั้นผมต้องขอโทษจริงๆด้วยมันอาจจะเป็นอะไรบางอย่างแบบผมซ้อมมาหนักผมโชว์มาหนักแล้วแบบผมทานข้าวน้อยด้วยอะไรวันนั้นมันอาจจะมีบางช่วงที่ผมรู้สึกว่าแบบมันหายไปจากงานไปเลยผมก็ต้องขอโทษด้วยนะอยากจะให้แฟนๆทุกคนแบบว่า
เออเออ
เข้าใจผมนิดนึงนะแล้วถ้ามีโอกาสอะไรที่ผมจะชดเชยให้ได้ก็ยังไงผมก็จะทำให้เต็มที่กับทุกๆงานครับ
แต่ปึ๊บ
คนเยอะมากครับผมวันนั้นมากันก็
ใช่
5,000 คนเราก็พยายามจะ ทำทุกอย่างให้ทั่วถึงจริงๆอย่างช่วงแรกๆเราก็แบบไปเดินโบกมือ bye bye กับแถวด้านหลังคือโอ้โฮผมอะอยากเดินขึ้นไป bye bye คนที่เขาอยู่แบบบนสูงมากๆแต่ว่าเนื่องด้วยเวลาที่จำกัดมากๆแล้วก็ด้วยสถานที่ด้วยเราอาจจะทำไม่ได้
แต่ผม
แต่เรานักแสดงทุกคนอะตั้งใจที่จะส่งแบบพลังบวกไปให้ทุกคนแล้วจริงๆ
ครับ
เสียใจไหมพอเราตั้งใจขนาดนี้แต่เราโดนแบบ
เฮ้ยกับ
มองแบบนี้
บางมี
เสียใจไหมเหรอครับ
เรื่องเล็ก มีเรื่องเล็กๆให้กวนใจนิดนึงอะไรเงี้ย
ก็เสียใจไหมเสียใจฮะกลัวแบบว่าทุกคนแบบว่าผิดหวังกับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมอยากจะขอบคุณน้องๆทุกคนวันนั้นน้องๆทุกคนดูแลผมดีมากๆเพราะมันมีหลายช่วงมากที่ผมพยายามจะประคับประคองสติอะ
ฮึบขึ้นมาใช่ไหม
ใช่เพราะตอนยิ่งไฮบายมันแบบว่าผมรู้สึกว่าผมแบบมันนั่งแบบว่ามันใกล้แบบจังหวะที่เดินผ่านแล้วแบบ
เออ
ตามันลายฮะแล้ว
ใกล้คำว่าลอยมากที่สุด
ใช่ แล้วผมก็แอบพึบพึบพึบน้องๆทุกคนก็แบบพี่ก้าวพี่ก้าวกลับมาก่อนพี่ก้าว
<laughs> เออ
ใช่
ใช่ไหวไหม
ก้าวจะวูบไปเลย
ใช่ใช่ฮะหลายแต่พี่ๆทีมงานดูแลผมดีมากๆต้องขอบคุณพี่ๆทีมงานแล้วน้องๆทุกคน
เออ แต่จริงๆด้วยความที่เราพวกเราซ้อมกันหนักมากแล้วทำให้หลายๆคนในทีมก็แบบป่วยบ้างอย่าง พีคเองก็ป่วยถูกปะก่อนที่จะเริ่ม
ใช่
พี่พีคก็ป่วยกะทันหันเลย
เออ
ครับ
ตอนเช้าจริงๆเรามาซ้อมกันตั้งแต่โอ้โฮ7 6โมงเช้าอะประมาณนั้นก่อนวันโชว์นะครับ
ใช่เรา ปล่อยตัวกันประมาณสักตีสองตีสามตอน่
ใช
ซ้อมแล้วก็กลับมากันรวมตัวกันอีกทีประมาณ5-6 โมงเช้า
แต่ก็เพื่อทุกคนอะเนาะ
ก็
ใช่ครับ
ใช่เพื่อทุกคนคือ
อยากให้ทุกคน ได้รับ
ใช่ครับเพื่อทุกคนจริงๆเราเต็มที่มากๆ
ไม่เป็นไรแต่ว่าเอาใหม่เพราะว่าสวิตวันนี้ก็ดูจากวันนี้ก็คือ
ใช่ครับ
ทุกคนกรี๊ดกร๊าดกันแบบเต็ม
ขอบคุณมากๆครับพยายามจะเต็มที่กับทุกๆงานที่มีโอกาสได้
ขอบคุณมากครับ
ๆเออ
ทำครับ ครับ
แล้วหลังจากนี้จะ ของไมกี้เนาะ
ครับ
ใกล้แล้ว
ใช่ครับ
ละครเรื่องใหม่ของเรา
ใช่ครับผม <laughs>
ฝากผลงานของละครเรื่องใหม่ของเรา
ก็ฝากด้วยนะครับผมละครเรื่องหวานรักต้องห้ามครับ ผมคาดว่าน่าจะมาสิ้นปีนี้ครับผมเร็วๆนี้แน่นอนครับผมจะได้ดูกันแล้ว
เยี่ยมอาก้า
ก็อยากให้ทุกคนลองแบบเปิดใจดูครับ
เออ
เป็นละครยุคปัจจุบันสมัยใหม่ character ก็จะ
ฮะ
เปลี่ยน
ริก
ใช่พลิกโฉม
เป็นเด็กซับๆหรือเปล่า
แซ่บหรือเปล่า
เออ
หรือว่าโตขึ้น
นะ <laughs> หรือว่าโตขึ้น
หรือว่าโตขึ้น
เป็นหนุ่มแซ่บ
spoil ได้ไหม
ประมาณแบบ20 20ครับผม
อ
ๆอ่
เป็นตัวแทน่เด็ก
า
า
รุ่นใหม่แล้วกันครับ
เออ
ก็มาให้กำลังใจ character ของผมในละครเรื่องใหม่แล้วกันครับผมชื่อคทาครับว่าความคิดการตัดสินใจของเขาจะส่งผลยังไงต่อคนรอบข้างแล้วก็ต่อตัวเอง
เออ เออก้าวลูก
ครับผม ของผมก็เร็วๆนี้นะครับก็จะมีภาพยนตร์เรื่องตาม Follow ก็ถ่ายเสร็จแล้วอยู่ในขั้นตอนที่แบบว่ารอการโปรโมทแล้วก็เข้าโรงภาพยนตร์คู่เล่นคู่กับน้องพีพีนะฮะแล้วก็ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นสิ้นแสงตะวันเล่นคู่กับน้องจีน่าก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการถ่ายทำก็รอครับผมครับผมฝากด้วยครับ
หลังจากแต่ตอนนี้ก็ตามไปตามงานบอกแฟนๆไปตามงานได้เออ
ใช่ตอนนี้ก็มีอีเวนต์กันแบบหนักมากๆ ก็ฝากพี่ๆน้องๆแฟนๆคลับทุกคนด้วยนะช่วยกันเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
ชีวิตก็เปลี่ยนไปเนาะไมกี้
เปลี่ยนเยอะเลยครับผม
เออเจอผู้คนห้อมล้อมมากขึ้น
ใช่ได้กำลังใจเยอะขึ้นมากๆครับ
เออเป็นไงพอได้ออกงานเยอะๆชินหรือยัง
ไม่เคยชินครับเมื่อกี้ยังคุยกับพี่ก้าวหลังเวทีอยู่เลยว่าแบบพี่ตื่นเต้นไหม
ตื่นเหรอ
ตื่นเต้นมาก
เออ
ไม่เคยไม่มีครั้งไหนที่ไม่ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมาก
ก้าวเองก็ตื่นเต้นเหรอ
ครับผม
ตื่นเต้นทุกครั้งครับที่ได้ออกงานครับผมก็ได้เจอกับพี่ๆน้องๆหน้าใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อกี้ก็แอบคุยกันแหละว่าน้องแบบเป็นไงบ้างหายตื่นเต้นบ้างอย่างน้องก็บอกผมไม่เคยเลยไม่เคยหายเลยพี่
ไม่เคยหายจริงๆครับผมดีใจที่ได้เจอทุกคนครับ
ใช่ ครับ
โอเคไหมโอเคขอบคุณค่ะเรียบร้อย
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆครับพี่ๆขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากครับ
insert ก่อนลูก
โอเคครับ
ทุกคนกล้องนี้หน่อยจ้ากล้องนี้ครับกล้องนี้นะหนึ่งสอง
ได้ครับ
ครับ กล้องนี้นะครับกล้องนี้เลยครับผม กล้องนู้น
ซ้ายครับ
แต่นั้นนะพี่บินตลอด ต่อไปสามคนต่อ ไป60แล้ว ใครตลอด